ดีครับวันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการเปลี่ยนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ Honda clickplay นะครับนี่ครับมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ เปลี่ยนแบตครั้งล่าสุดคือสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกเลยตอนนี้มันสตาร์ทมือไม่ติดนะครับอาการเป็นแบบนี้สตาร์ทเท้าก็จะไม่ค่อยจะติดแล้ว ก็เลยเนี่ยครับนี่คือสภาพรถสิบเจ็ดปีนะครับ Honda clickplay ไปที่ร้านนะครับเขาแนะนำว่าให้ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับราคาสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ เขาบอกว่าไฟเต็มเลยสามารถเปลี่ยนได้ทันทีก็เลยซื้อนะครับก่อนอื่นผมก็เอาไขควงมาไขน็อตออกทั้งหมดหกตัวนะครับเพื่อที่จะเอากระจังหน้าออกแบตเตอรี่ของ Honda clickplay จะอยู่ทางด้านหน้านะครับถัดจากไฟนะครับเอ้ยอยู่เหนือไฟนะครับ ก็ไขออกเลยครับทีละตัวทีละตัวจนครบหมดทั้งหกตัวนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เมื่อเราไขเสร็จจนหมดเราก็มาที่ด้านหน้ารถเลยนะครับเปิดกระจังหน้าออกปุ๊บเราก็จะเจอกับช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับฝุ่นเคอะเต็มไปหมดนะไม่เคยเปิดมากว่าสองปีนะครับ ทำการไขที่ล็อกแบตเตอรี่ออกนะครับมีน็อตเพียงสองตัวเท่านั้นมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับไม่ได้ไขมานานมาก อันนี้คือไปเปลี่ยนครั้งที่แล้วนะครับช่างเขาเปลี่ยนให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ แต่แบตตัวนี้ที่ผมซื้อมาสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็เปลี่ยนเองก็ไม่เสียค่าแรงนะครับ นี่ครับก็ค่อยๆไขออกโชคดีนะครับที่รถเก่าสิบเจ็ดปียังมีแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนอยู่มันอาจจะสามารถใช้กับรุ่นอื่นๆที่เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก็เป็นได้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันอ่ะนี่ก็คือเปลี่ยนแบตครั้งแรกของผมก็ไขเอาขั้วแบตออกนะครับไขขั้วลบออก ขั้วลบขั้วบวกนะครับมีแค่สองขั้วปกติเลยครับ อ่าระหว่างที่อัดคลิปอยู่นะครับผมก็ได้มาอ่านในกล่องครับเขาบอกว่าให้เปลี่ยน ขั้วโดยการใส่ขั้วบวกก่อนแต่เดี๋ยวค่อยดูนะครับในคลิปผมใส่ขั้วลบก่อนซึ่งมันก็ไม่มีผลอะไรหรอก เนี่ยครับก็ไขยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ขั้วแบตมันแน่นติดกับตัวแบตเลยนะครับ เพราะว่าสนิมมันขึ้นแล้วครับ จะไขยากออกนิดหน่อย อ่ะพอไขเสร็จแล้วนะครับเราก็ยกแบตขึ้นเลยครับ ก็จะมีชิ้นส่วนของตัวน็อตนะครับคาอยู่ในรู นี่ครับแบต โอ ดี นะครับ ก็ เป็นแบตที่ใช้ได้มาสามปีนะครับแล้วแบตมันก็หมดผมไม่เคยเอาไปเปลี่ยน ไม่เคยไปชาร์จเลยนะครับ ถ้าถ้ามันหมดก็เปลี่ยนอย่างเดียวเลย นี่ครับแบตกล่องใหม่ของเรา ยี่ห้อนี้ครับ ใช้กันทั่วไปแม่ค้าเขาบอกนะนะ อ่ะก็เอาใส่ที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่ขั้วบวกขั้วลบ เขาบอกนะครับใน ในข้างกล่องมันเขียนให้ใส่ขั้วบวกก่อนแต่ความที่ผมแบบถนัดขวาเนาะผมก็ใส่จากซ้ายไปขวาเหมือนเปิดอ่านหนังสือนะครับ ก็ทำการไขใส่ขั้วลบไปก่อนเลยซึ่งมันอาจจะผิดนะครับอาจจะไม่ถูกต้องตามที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องแต่ก็ ใส่มันไปละ ไขให้แน่นๆเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะ นี่ครับหมุนถี่ๆเลยครับอ่าส่วนขั้วบวกสนิมขึ้นผมก็เอาแปรงเหล็กนะครับมาขัดเอาสนิมออกนิดหน่อย แล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไปครับล็อกขั้วแบตให้มันแน่นนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพอมันแน่นผมก็จะลองไปสตาร์ท test ดูนะครับว่ามันติดดีหรือไม่ อ่ะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ อ่าติดแล้วนะครับ ยอดเลยติดอย่างง่ายดายเลยครับ อ่าเดี๋ยวลอง test อีกครั้งนะครับสองครั้งเลย อ่าติดครับติด เมื่อกี้ใช้สตาร์ทเท้านะครับ ก็ติดดีครับเมื่อแบตติดแล้วเราก็ทำการใส่ที่ล็อกแบตได้เลยอ่ะ ไขย้ำอีกทีนึงครับเพื่อความมั่นใจ เพื่อความแน่นหนาของแบตเตอรี่ แต่ไม่ใช่แน่นจนว่าเกียวหวานนะครับให้แน่นพอแบบตึงมือครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เอาที่ล็อกแบตมาใส่นะครับมีน็อตแค่สองตัวก็ไขมันเข้าไปเหมือนเดิมครับไขออกยังไงก็ไขเข้าอย่างนั้น ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะแล้วก็ขี้เกียจไปที่ร้านนะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับก็เอามาให้ดูครับว่ามันก็เหมือนไดอารี่ในชีวิตนะเนาะแบบ ทำอะไรได้ก็ถ่ายมันลงไปใน YouTube เนี่ยเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้เห็นกัน คนที่เซียนอยู่แล้วก็เขาเก่งแล้วครับแต่ผมไม่เก่งก็เลยถ่ายไว้ตื่นเต้นดีอ่ะใส่กระจังหน้าเข้าไปเสร็จแล้วก็ไขน็อตกลับไปที่เดิมทุกตัวเลยนะครับ ใส่เข้าไปทุกตัว จนแน่น ยุงเยอะนะครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาเทสดูอีกทีนะครับ รุมมาติดแล้วครับติดแล้วครับสุดยอดเบิ้ลได้เลยโอเคครับสุดยอด ยกล้อโชว์นิดนึงโอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปหน้าจะเป็นไรติดตาม M.98TV ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เปลี่ยนแบตสำเร็จครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ